สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวเราจะมาร้องเพลงกันก่อนนะคะ
สวัสดีครับมา
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี อาพุติน
วันนิดา
พุดีครับ
นี่นะ
มานะคะเอาอาทิตย์นี้หน่วยนี้นะคะ อาทิตย์นี้เราจะมาเรียน เราจะมาเรียนอะไรคะเด็กๆ หน่วยประสาทสัมผัสนะคะ หน่วยประสาทสัมผัสนะคะอ่ามีอะไรบ้าง
มีตา
ตา มี
ฟังครูฟังสิลูก
เจอ
มีอะไรคะ
ปาก
หู หูใช้ในการทำอะไร
ไว้ฟั
ฟั
ง
ง มีอะไรคะ
จม
จมูกนะคะ
ก
มีอะไรอีก
ปาก
ลิ้น
ลิ้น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 
ลิ้นค่ะลิ้น แล้วก็มีอะไรคะ
มือ มือมือ
มือใช้ในการสัมผัสนะคะ
วันนิดาไปนั่งข้างยูนิคอร์น
อ่า เดี๋ยวคุณครู คุณครูจะให้ท่องคำคล้องจองสามผักทั้งห้านะคะ อ่านตามคุณนะคะ รู้รส
รู้รส
ต้องชิมด้วยลิ้น
ต้องชิมด้วยลิ้น
จมูกดมกลิ่น
จมูกดมกลิ่น
ชื่นใจจริงเอ่ย
ชื่นใจจริงเอ่ย
หูฟังเสียง
หูฟังเสียง
เพราะจังเลย
เพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ย
หายไปไหนเอ่ย
ใช้ตาหาดู
ใช้ตาหาดู
สิ่งของ
สิ่งของ
ก็ต้องลองคลำ
ต้องต้องลองคำ
สองมือขยำ
สองมือขยำ
ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้
ใช้สามผักทั้งห้าดู
ใช้สัมผัสให้เราดู
ตา
ตา
ลิ้น
ลิ้น
จมูก หู
หู
มือคลำ มือคลำ
มือคลำมือคลำ
แต่ชั่วโมงนี้เราจะเรียน
หรอ
หู
หู
อ๋อ เอ่อ เราจะเราจะเรียนอันนี้ก่อนนะคะ
ไว้
ตา
แล้ว
ตา
เรา
แล้วก็
ไว้ดู
หู โอเค ก่อนที่เด็กๆจะเรียนเราจะร้องเพลงก่อนนะคะ
เอาปากด้วย ไม่เอาอ่ะ
ตา
เรามี
อ่านั่งดีๆค่ะ นั่งดีๆค่ะ
ตาเรามีไว้
ภาษานั่งดีๆค่ะ
โอ้ หนึ่งร้อย
ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง อะไร
ปะ
ครูครูจะสอนจะสั่งตั้งใจ
ฟัง
ฟังและตั้งใจ
ดู
ดู โอเคนะคะ
ครัวนั้นคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวครูจะให้ อะไรคะ อันนี้เดี๋ยวครูจะให้ส่องตาตัวเองนะคะ เราจะดูซิว่าตาของเราเป็นยังไงเนาะแล้วประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะอ่า
ส่องยังไงเหรอ
ค่ะนะคะ เราจะดูตัวเอง เสร็จแล้วเราครูเดี๋ยวอันนี้ต้องทำข้อตกลงก่อนนะคะ ถ้าเพราะว่าครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทุกคน
ครูหน่อย
นะคะ ช่วยกันทำนะคะ
เย้
ครูเอาเอาออกมาสิ
เย้ คุณครูครับคุณครู
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครูนั่งให้เรียบร้อย
ทำไมคุณครูพรคิ้วดำจัง
ค่ะนั่งให้เรียบร้อยค่ะ
คิ้วมันออกม่วงๆคิ้วมันออกม่วงๆดำๆอ่ะ
ใช่ไหมเออนั่งให้เรียบร้อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูจะให้ทุกคนร่วมทำกิจกรรม
ทำไมคิ้วมัน ทำไมคิ้วมันออกม่วงๆดำๆอ่ะ
ถ้าถ้าเด็กคนไหนไม่ตั้งใจนะคะไม่ตั้งใจไม่ฟัง
คุณครูพรเอา เอา เฮ้ย
เดี๋ยวก็จะไม่ได้ทำกิจกรรมนะคะ
คุณครูพร
ตาเรามีไว้ดู
เฮ้ยตาเรามีไว้ดู
ดูและสังเกตนะคะ หูเรามีไว้ฟัง
ไว้ฟัง
นะคะ ต้องฟังคุณครูสั่งแล้วก็สอนนะคะครูตีนเรามีหูไหม
นี่
โอเคครูตีนมีหูแต่ครูตีนไม่ฟังนะคะ
ครูส่องยังไงอ่ะอุ้ย
อ่าดูซิดูซิใครเก่งที่สุดนะชนะชนะค่ะเดี๋ยวไปแจกอันนี้ให้เพื่อนๆเนาะให้เพื่อนๆไม่ได้ทุกคนนะคะ แต่ว่าสี่คนตอนหนึ่งอ่านเอา
ครูมันคืออะไรอ่ะ
แจกให้เพื่อนเลย อ่ามันเป็นกระจกเดี๋ยวครูจะให้กระจกนะคะอ้าวชนะอ้าว
อ๋อ คุณจะแจกกระจกให้เหรอ
ชนะ ชนะไปแจกให้คนที่สี่แจกให้คนต่อไปเดี๋ยวจะได้จะได้ช่วยกันดู ชนะแจกเป็นไหมโอเคอ่ะ
อะไรสีชมพู แจกแดงผมไง
ชนะทำไมลูกอ้าวหนูส่องหนูส่องเสร็จแล้วให้คุณตีส่องต่อนะคะ
ได้ด้วย ครู
จะได้รู้ว่า
เอาตั้งจะแกะออก
ค่ะแกได้เป็นไหมเปิดเป็นไหมคะเอาดูดูกระจกลูก
เอามาไม่ตั้งจะแกะออก
อ่า
ฉันยังไม่ได้ส่ง
เอาชนะนั่งนี่นั่งนี่ถ้าหนูดูเสร็จแล้ว
คุณเคยยังไม่อุ้ย
ถ้าหนูดูเสร็จแล้วหนูส่งให้เพื่อนต่อนะคะ ดูซิว่าตาเราเป็นยังไงอ่าดูหรือยังดูเสร็จหรือยังดูเสร็จแล้วครูครูจะถามว่าตาเรานะคะ
วัวส่ง
มีสีอะไรประกอบด้วยอะไรบ้าง
เอามีตังค์ไว้อ่ะคุณทำไมไม่ได้อ่ะ
ส่งเสร็จแล้วให้เพื่อนๆส่องด้วยลูก
ฟังไหนอืมอืมอืม
ดูตาตัวเองก่อนว่าเป็นยังไง
ฉันได้แค่ใกล้ตรงนี้นะของเป็นสีดำดำดำเฮ้ย
มาใครยังไม่ได้ส่องคะ ได้ส่องหรือยัง อ่าส่องเสร็จแล้วส่องให้เพื่อนกดกดเป็นไหมลูก
ครูคนที่หลบจากนี้ นี่นะ เป็นทุกอย่าง
อ่ายิ้มหวาน
อีกแล้ว
ยิ้มน้องยิ้มส่งให้เพื่อนด้วยน่ะน้องฟังยังไม่ได้ส่องเลย
เอามาเอาส่งไปนู่นนี่
เอา
ใครยังไม่ได้ส่องตาตัวเองคะ
ฉันยังไม่ได้
อ่าใครส่องเสร็จแล้วมาคืนครูเลยอ่านะคุณครูไปเก็บให้ครูหน่อย
ก่อนดีกว่า
ส่องเสร็จแล้วมาเก็บเลยค่ะ
อือฉันขอส่องดู ก็จบไม่ได้สิ ไม่ว่า
เจ้าคูณไปไหน
ไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
มันไม่เห็นสนุก
ไปนั่งก่อนเดี๋ยวคุณครูจะถาม
นี่เจ้าคูณมานั่ง
เดี๋ยวคุณนั่งก่อนครับ
ในลบส่งจะ
อ้าวส่องเสร็จหมดหรือยังเอาเสร็จแล้วคุณครูจะเก็บแล้วนะ ส่องเสร็จแล้วคุณครูจะเก็บแล้วนะเดี๋ยวจะถามค่ะ
ถ้าน่าจะกระจกแถว
จะปิดก่อนโอเคปิดก่อนนะครับครับผม
ครูขอดูหน่อย ครูขอดูหน่อยถ้าหน้าแกแม่
ครับ หนูยังไม่ส่องเหรอ
พี่เข้าใหม่
ส่องหรือยัง
อ่ะ พี่เข้าใหม่เดี๋ยวล้มนะ
เสร็จแล้วเสร็จเมื่อกี้แล้ว
เออ ดูแล้วใช่ไหมโอเค
เธออุ้มเราแบบ
อ้าว คุณครูจะถาม
ครูไปเอาที่ไหนมากระจกอ่ะ
นะคะ อ่ากระจกที่ไหนใช่ไหมตาของเราประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ครู ยังที่ยังไม่ได้ดู
ฮะ นั่งดีๆปูตีนั่งดีๆเข้ามานั่งดีๆค่ะ
ประกอบด้วยตา
อันนี้เราเรียกว่าอะไรตรงนี้อ่ะข้างบนอ่ะคิ้วคิ้วเป็นมีสีอะไรคะ
คิ้วคิ้ ว ดำ
สีดำแล้วก็อะไรอีก
ตา
ตาอะไรนะอันนี้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เปลือกตา
เปลือกตา
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
คิ้วคิ้ว
ขน
เปลือกตา
ขนตา ในตามีสีอะไรบ้าง
พี่ปูตินคนเก่ง
สีดำแล้วก็สีขาว
อ่า
สีดำแล้วก็สี ขาว
ขาว
เห็นไหมก็คุณเล่น
อ้าวประโยชน์ของตาประโยชน์ของตาเป็นยังไงบ้างคะ
คุณไม่นั่งดีๆเขาเก่ง
เนี่ย
ใช้ในการมอง
ปูตินคนเก่ง
ตา
หา ใช้ในการมองอะไรคะ มองเห็น
มอง
สังเกตนะคะ อ้าว
เจ้าคุณ
เอาเด็กๆ ลองปิดตา ได้ยินไหมคะ
ได้
ปิดตา ปิดตา
ตาไม่จัง
เอาทำแบบนี้ ปิดตา นะคะ ปิดตานะคะเดี๋ยว
พี่อาสาเก็บค่ะ
อ๋อปิดตาครับ ไม่ต้องมองนะ ตอนนี้ครูทำอะไรนักเรียนไม่รู้นะ อ้าว ปิดตาอยู่นะ ครูจะถามว่าครูทำอะไรนักเรียนเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็น
สองนิ้ว
อ่า ลองเปิดตา เปิดตาค่ะ
ผมเห็นแล้ว
เห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นครูทำอะไรคะ
สองนิ้ว
ครูสองนิ้วทำอะไรชูนิ้วใช่ไหม
ใช่
ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้วนะคะ โอเค เอานั่งให้เรียบร้อยตบมือหนึ่งครั้ง นั่งเรียบร้อยยังไงครับอาสาเรียบร้อยยังไงครับสองครั้ง โอเคนะคะ
นามิตอนนี้ดาวนามิ
เดี๋ยวเสร็จแล้วครูจะให้ดูสังเกตนะคะตอนนี้เราต้องดูและสังเกตเนาะ ว่าตา ตาเราใช้ในการมองเห็นนะคะ
วันนี้ดำคนคนเลยอีกเหลือแล้วเนี่ย
อ่าเวลาดูการดูแลรักษาตาต้องทำยังไงนักเรียน
วันนี้ดำ
ฮะ
แต่เคยไม่ได้
ต้องทำยังไงคะ หลีกเลี่ยงในการสัมผัสหรือว่าขยี้
เอาไปทำไมถึงทำได้
ตาใช่ไหม
เจ้าโคน
โอเค แล้วก็ดูโทรศัพท์เยอะได้ไหมเด็กๆอ่ะ
ตา ไม่ได้
ไม่ได้เราต้อง
ไม่ไม่ ที่คุณดินจะกลับบ้านคุณดินไม่ได้ดู
ใช่ครับดังนั้นเราต้องดูได้แต่ดูในเวลาสั้นๆนะคะดังนั้นเราต้องดูแลรักษาตาของเราไม่ถ้าเราดูเยอะโทรศัพท์ถ้าเราดูเยอะจะทำให้ยังไงคะ
รอทำให้ตาบวม
ตายังไงนะ บวมแล้วก็อะไรอีกคะ
ก็ตาไม่มีแล้ว
อ่าแล้วตาอะไรคะ
แล้วก็ตาจะขึ้นมาแบบนี้เมื่อกี้บน
อ๋อตาแดงใช่ไหม
ตรงนี้
แล้วก็จะทำให้ถือ
เมื่อกี้บน
เอ่อถืออาจจะถือตาบอดได้เนาะดังนั้น
แล้ว
เราต้องดูแลรักษาสายตาของเรานะคะสอง
ฟ้า เมื่อกี้เป็นก่อน
ปูตินครับ
ชนะอ่ะ
ปูตินครับนั่งดีๆครับ
เอ อชนะ
อ้าวแล้วก็เราสองเราต้องบำรุงตาด้วยการทาน
ฟังครู
ผักแล้วก็ผลไม้นะคะอาหารที่มีประโยชน์นะคะ
ก่อน ไม่ ไม่งั้นครูให้ไป พาคินมานี่ฟัง
เอ่อ นะคะเสร็จแล้วเราต้องรู้จักพักผ่อนเยอะๆนะคะพักผ่อน
ไปเล่นกับโทรศัพท์แล้วมันจะเจ็บ
ผู้ฝนจะตกอ่ะ
เยอะๆดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงอะไรนะคะควันบุหรี่นะคะบุหรี่แล้วก็จะได้
เจ้าคุณฟัง
บุรีไม่ใช่บุรี
ลด นะคะ ค่ะ ตาเสื่อม
วันบุรีก็พูด
โอเคเดี๋ยวครูจะมีภาพให้ดู โอเคนักเรียนสังเกตดีๆนะ
คุยา คุยา
อันนี้รูปใคร
คุยา
รูปรูปครูใครนะ
ลูกคุยา
เอาพูดมารูปครูอะไร
นี่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นคุยา
เห็นไหม
ไม่
เห็นไหมคะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
อาสามันเป็นลูกคุยา
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาสาไม่เห็นอาสาเห็นหรือยัง
คุยา
โอเคนะ
ยังไม่เห็น
อ่าสังเกตสังเกตดีๆว่าผมอะไรอะไรยาวๆผมครูยาวครูยาวเป็นยังไง
คุยา ยังไม่ ไม่เห็นคุยายาว
ยาวหน้าตาครูยาวเป็นยังไง
คุยาเป็นเล็ก
ฮะ
คุยาเรียนแล้วเหรอไหน
หน้าตาครูยาวเป็นยังไง
ไหน
ไม่ใช่หน้าตาครูยาวเป็นยังไงมีความสุขไหม
คุยา คุยา
มีนะครูยาวเป็นยังไง
เรียนแล้วเหรอ แล้วคุยาไปไหน
ชนะครูยาวเป็นยังไง
คุยา
ยิ้มสวยไหม
ที่วัดที่วัด
อ่าแล้วครูยาใส่เสื้อสีอะไร
อะไรนะ
คุยาไปวัด สีแดง
สีแดงข้างบนสีอะไร
แดงดำสีขาว
สี
สีขาวมีอะไรจะบอกคุยาไป
เอาดูดีๆดูดีๆ
สีดำ
สีดำผ้าถุงสีอะไรคะ
สี
ผ้าถุงสีอะไร
แดงฟ้า
เอ่อแดงแล้วก็มีมีลายด้วยไหม
แย่ มี
อ่าตรงนี้ของครูยาคืออะไร
คุยาไปวัด แล้วคุยาเป๋าอะไรแล้วเหรออะไรวะ
เอ่อ กระเป๋าหรือว่าย่ามสีอะไรสีอะไร
อะไรวะกู
วันนิยา
ฟ้า
อ่าสีอะไรคะ
แล้วแล้วเหรอ ฟ้า
สีฟ้า
อะไรวะกู
อ่าเห็นไหม
อะไรวะกู
อ่า
เลื่อนรถกันนะ
ครูยาสวยไหม
เลิกเชียงใหม่ ไม่เชียงใหม่
สวยมีความสุขนะคะใบหน้าครูยามีความสุขผมก็ ยาวนะคะอันนี้ชุดอะไร
คุยานั่นแหละ I love you
ชุดกะเหรี่ยงนะคะสวยๆอ่าเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ นี่ เนี่ย
โอเคภาพที่สอง
พอ
คุณครูจะให้ดูภาพที่สอง
แล้วแต่แจ้
เอานั่งดีๆค่ะนั่งดีๆค่ะ
พอ
อันนี้ผอ ใช่ไหม
ใช่
อ้าวตอนนี้ผอทำอะไร
ประกวดประกวด
ผอทำอะไรคะ
ประกวดนางนพมาศ
เอาเอา ผอถืออะไรลูก
ไม้
คะถืออะไรคะ
ไม้
ถือไม้แล้วก็ใบหน้าผอเป็นยังไง
กูไม่เห็น กูไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
เดือดทิ้งจะไม่เห็น
อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรออ่ะเดี๋ยวครูไปหานั่งดีๆค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
อ่ะไม่เห็น อ่ะหน้าตาผอเป็นยังไงมีความสุขไหม
เรามาอาศัยจะไม่ไม่
มีรอยยิ้มไหมอ่าผอใส่เสื้อสีอะไร
สีดำ
เออสีน้ำตาลเอากางเกงสีอะไรดูสิ
สีดำ
เออสีดำนะคะ
พออยู่ไหนอ่ะพออยู่ไหน
อ่า อยู่นี่ไงเห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
อาสาเห็นผอเป็นยังไง
พออยู่ไหน
ก็นี่ไงรูปเนี่ย
แล้วพออยู่ไหนอ่ะ
ให้ดูรูปก่อนค่ะ
หมายถึงพออยู่ที่ไหนได้หมายถึงพออยู่ไหน
อ่า โอเค อันนี้ผอโอ้แล้วเหรอผออู้รู้โรงเรียนผาโด
ฮะ
ผออยู่โรงเรียนผาโด
ป้าตาเรียกว่า
โอเคบ้าสเลยโอ้เดี๋ยวแล้วก็
เออไม่สังเกตแล้วก็เล่นดูมันจะแล้วโอ้ยรอก่อนลอยไม่ตาเล่นแบบ
โอเค อ่า
โอ้ที่กะอุ้ยที่ที่กะอุ้ยมาหรอ
เอาเรารู้แล้วตา
ที่กะอุ้ย
ตาเราทำอะไรคุณตีนั่งดีๆตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่นะ
ที่กะอุ้ย ที่กะอู้ไอกะอู้นี่กะอู้นี่กะอู้
ใคร
เมื่อกี้เมื่อกี้
นั่งดีๆ
เมื่อกี้อาศัยเห็นคุยาแป๊บมานั่งตรงนี้แล้วก็หายไป
ก็ถ่ายอยู่เอาตบมือหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง
หนึ่งสองสาม
เอามือไว้ที่หัวช่างตลก
ตลกน่ากลัว
ตกจริงๆเอามือไว้ที่ไหล่ช่างหน้าใช้ไรใช้ไรจริงๆเอามือไว้ที่อกช่างตลกตลกจริงๆเอามือไว้ที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆโอเค
เยี่ยม ที่ ที่จะ น่า รักจังจังท้ายผมด้วย
โอเคอ่ะที่นี้นะคะเดี๋ยวครูก็จะมีตัวจริงให้ดูด้วยเอา
น่ารัก เฮ้ย เฮ้
อันนี้อะไร
ดอกดอกไม้
อันนี้อะไรคะ
ใบตอง
กรวย
โร
ทำมาจากอะไร
ใบกล้วย
ทำมาจากใบตอง
ไม่ใช่
เอาก็คำคำ
ทำมาจากกล้วย
เอาดีๆเอาดีๆทำมาจากใบตอง
ใบตอง แมวมาจากใบตองใบไม้
แล้วอันนี้อะไร เอาอันนี้อะไร
ใบไม้
อันนี้ดอกอะไรคะ
ฉันก็มี
ดอกเข็ม
ดอก
อ้าวให้เพื่อนดูด้วยเอาไปนั่งดีคุณนั่งนี่
ขอดูหน่อยครูครูขอดูหน่อย
ดอกเข็มดอกเข็มมีสีอะไรนั่งนั่งนั่งอ้าวดูดูมาไปนั่งดู
ขอหน่อย ฉันน่าดูบอกอ่อนเลยว่าอี
ฮัลโหล
บอกอ่อนเลยว่า
เอาใครให้รู้
กูจะไม่กลัว
ฮัลโหลไม่ต้น ไม่ต้นพี่พร
เฮ้ย
อันนี้เนี่ยมานั่งค่ะลูกเดี๋ยวครูจะให้ดู
มาชนะเอาไป
พี่พรตัวเต้นโมโถน่ะ
ฮะ
โทรเข้าไปเนี่ยฉันว่า
ฮะ
โทรหรอ
เนี่ยเหรอ
จะเน็ตที่ว่านี่ไง
แล้วก็เนาะทำไมอ่านกันแล้วกี่ก็ ไม่เป็นไรหรอก